แบบฝึกหัดเรื่องนี้จะโฟกัสที่เคมีอินทรีย์โดยเฉพาะ องค์ประกอบหลักของเคมีอินทรีย์ที่น้องต้องรู้นะครับคาร์บอนมีสูงสุดได้แค่ 4 แขน ออกซิเจนมีโอกาสสูงสุดได้แค่ 2 แขน ไฮโดรเจนมีโอกาสสูงสุดก็คือได้ 1 แขน ไนโตรเจนมีโอกาสสูงสุดได้ 3 แขน เขาให้เขียนโครงสร้างลิวอิสนะคะเขียน C ก่อน แล้วก็ตามด้วย O แล้วก็ตามด้วย C ขาดเหลือเท่าไหร่ก็เติมไฮโดรเจนมันลงไปเลยครับทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราเข้าสู่ที่แบบฝึกหัด 12.1 นะครับ โดยบทที่ 12.1 เนี่ยจะเกี่ยวกับเคมีอินทรีย์เนาะซึ่งที่คิดว่าคนที่เรียนวิดีโอนี้อยู่น่าจะเป็นน้องม.6 นะฮะเพราะว่ามันเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด 12.1 นะครับผมถ้าแน่ก่อนที่เราจะเริ่มไปลุยเนื้อหากันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เราจะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาเวลาพี่กัปตันอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญถ้าช็อตไหนเรียนแล้วถูกใจถูกจริตจังเลย อย่าลืมแท็ก Story IG มาเมาส์มอยกันได้นะครับ แต่ถ้าเรียนแล้วโคตรชอบเลยนะครับ น้องๆสามารถทำรีวิวผ่าน Twitter ทำคลิปวิดีโอรีวิวผ่าน TikTok เพื่อให้คนที่ประเทศไทยเนี้ยครับรู้ว่ามีช่องดีๆแบบนี้ที่ทำคลิปเนื้อหาและคลิปเฉลยแบบฝึกหัดต่างๆ เหล่านี้ มาให้น้องๆ ทั่วทั้งประเทศไทยได้รับชมแบบกันแบบฟรีๆนะครับ อย่าลืมบอกต่อเป็นกำลังใจให้พี่กัปตันด้วยนะครับ ขอทุกคนสนุกกับการเรียนในวันนี้ครับ ไปลุยกันแบบฝึกหัดเรื่องนี้จะโฟกัสที่เคมีอินทรีย์โดยเฉพาะนะครับ และแบบฝึกหัดเรื่องนี้จะพูดถึงเรื่องการเขียนโครงสร้างเคมีอินทรีย์นะครับ โดยองค์ประกอบหลักของเคมีอินทรีย์ที่น้องต้องรู้นะครับ คือคาร์บอนเนี่ยคาร์บอนเนี่ยให้เรารู้ไว้เลยว่าอยู่หมู่ Ca ดังนั้นเวลามันจับพันธะครับ มันจะจับได้มากสุดเพียงแค่ 4 แขนเท่านั้น เพราะฉะนั้นให้จำไว้ว่าคาร์บอนมีสูงสุดได้แค่ 4 แขน ไม่มีโอกาสที่จะเกินนี้ได้นะครับ ส่วนออกซิเจนนะครับจะอยู่หมู่ 6 นะครับ มีโอกาสสูงสุดก็คือได้แค่ 2 แขนนะครับ แล้วก็ไฮโดรเจนนะครับมีโอกาสสูงสุดก็คือได้ 1 แขน ส่วนไนโตรเจนมีโอกาสสูงสุดได้ 3 แขนนะครับ เหตุผลที่เป็นแบบนี้เพราะว่าอันเนี้ยเราต้องไปเรียนในส่วนของพันธะเคมี บทพันธะเคมีตอนที่เราเรียนกันตอนม.4 เทอม 1อะฮะที่เรื่องการเขียนสูตรโครงสร้างว่าแต่ละตัวเนี่ยต้องการที่จะเหมือนหมู่ 8 นะ มันเลยเป็นเหตุผลที่คาร์บอนเหล่านี้ครับต้องมี 4 แขนออกซิเจนต้องมี 2 แขนไฮโดรเจนต้องมี 1 แขนและไนโตรเจนต้องมี 3 แขน เพื่อให้ตัวเองอะครับครบ 8 เนาะเพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจหลักการตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเฉลยในส่วนของแบบฝึกหัด 12.1 เลยนะครับแต่ถ้าใครตามไม่ทันสงสัยยังไงนะครับแนะนำว่าให้ไปเรียน ในเนื้อหาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เรียนเนื้อหาให้เข้าใจก่อนฟังพี่กัปตันเฉลยอาจจะงงได้นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเลยกันนะครับ ข้อที่1นะครับเขาบอกว่าจากสูตรนะครับของสารประกอบเคมีอินทรีย์เหล่านี้นะครับข้อ 1.1 ให้พี่กัปตันเนี้ยเขียนสูตรโครงสร้างลูอิสก็คือเขียนสูตรในลักษณะแบบเส้นนั่นเองนะฮะ มาที่ตัวแรกครับคือ CH2 C2H2 นะครับเพราะฉะนั้นพี่กัปตันก็รู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นลักษณะคือ C กับ C ครับและทีนี้มันมี S แค่ 2 ตัวเนาะงั้นพี่ก็เลยรู้เลยว่ามันเป็นพันธะ3นะ แล้วก็มี CH ในลักษณะนี้นะครับโครงสร้างตัวแรกก็คือเป็นหน้าตาแบบนี้เองนะครับ ต่อมาตัวที่2นะครับก็คือเป็น C Double bond O นะครับแล้วก็ S 2ตัวนะครับก็จะกับ C เพื่อให้ C เนี่ยครบ4แขนโครงสร้างตัวที่2เขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเอง ต่อมาโครงสร้างตัวที่3นะครับพี่กัปตันก็เห็นแล้วมันมี S 4ตัวเว้ยแสดงว่ามันน่าจะเป็น C ขีด O ขีด S ในลักษณะแบบนี้เนาะแล้วก็มี S ล้อมรอบอีก3ตัวนะฮะก็จะเป็น C4O นั่นเอง ต่อไปเป็น NH5N นะฮะพี่กัปตันก็เขียนแล้วเป็น C นะฮะมี S ล้อมรอบ3ตัวนะครับ แล้วก็มี N ตัวหนึ่งแล้วก็มี H ล้อมรอบอีก2ตัว N จะได้ครบ5แขนนะครับนี่แค่นี้เองเราก็จะเขียนโครงสร้างลิวอิสได้แล้วครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของโครงสร้างลิวอิสของแต่ละตัวนะครับต่อมาเขาบอกว่า 1.2 นะครับเขาบอกว่าสูตรโมเลกุลใดมีพันธะคู่ในโมเลกุลนะฮะพี่กัปตันก็ดูแล้วอะปรากฏว่าตัวที่มีพันธะคู่ในโมเลกุลก็คือเป็นตัว CH2O ครับที่มีพันธะคู่ในโมเลกุล ส่วนโมเลกุลใดมีพันธะ3ในโมเลกุลนะฮะพี่ก็เห็นแล้วก็คือเป็นตัวนี้เนาะ C2H2 นะฮะก็ตอบเลยว่าเป็น C2H2 นะที่มีพันธะ3ในโมเลกุลนะฮะก็ตอบตรงๆเลย และ 1.4 เขาให้เขียนแบบย่อนะครับการเขียนแบบย่อก็คือการหุบไฮโดรเจนลงนะฮะจำไว้เลยนะการเขียนแบบย่อคือการหุบไฮโดรเจนลงจากปกติเขียนแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็หุบไฮโดรเจนลงครับก็จะกลายเป็น CH triple แล้วก็ CH ครับเห็นนะก็คือการหุบลงการหุบไฮโดรเจนนะฮะ CH2 double bond O อย่างเงี้ยครับ ก็คือการเขียนโครงสร้างแบบหุบลงนะครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัว double bond O เนี่ยบางครั้งเขาไม่เขียนก็ได้ก็คือเป็น CH2O เลยส่วนตอนนี้ก็เป็น CH3 แล้วตามด้วย OH นะครับตัวนี้ก็เป็น CH3 แล้วก็ตามด้วย NH2 ในลักษณะแบบนี้เห็นปะมันคือการหุบลงนะฮะไม่เขียนพันธะเนาะแต่เป็นการหุบลงแต่จะเขียนพันธะบางส่วนก็คือพวกพันธะคู่พันธะ3อะไรเงี้ยก็จะเขียนให้เห็นบางส่วนนะครับมันคือการหุบของพันธะลงนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการเขียนแบบย่อนั่นเองนะเพราะฉะนั้นถ้าเขียนแบบย่อก็จะได้หน้าตาโครงสร้างเป็นแบบนี้นั่นเองครับจบเลยเขียนเนาะทีนี้ต่อมาข้อที่ 1.5 ครับเขาให้พี่กัปตันเขียนแบบเส้นก็คือแบบเส้นพันธะเพราะฉะนั้นถ้าเขียนแบบเส้นพันธะตัวนี้นะครับก็จะเป็นพันธะ3อย่างเดียว ส่วนตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น C ใช่ปะแล้วก็ S2 ก็คือ double bond O ได้แค่นี้ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นขีดแล้วก็ OS นะครับเพราะว่าจำได้ไหมการเขียนโครงสร้าง1 1ขีด1มุมเนี่ยเท่ากับ C 1ตัวถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันทำไม่ได้มันก็ทำได้แค่นี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือเป็น C แล้วตามด้วย N แล้วก็ S2 เห็นปะ การเขียนแบบเส้นก็จะได้หน้าตาแบบนี้ทีนี้เขาบอกว่าพร้อมให้เหตุผลด้วยว่าเส้นแบบนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเอาจริงๆสำหรับพี่พี่มองว่า มันไม่เหมาะสมนะครับ เหตุผลที่ไม่เหมาะสมเพราะอะไรเพราะมันเล็กมากเลยเห็นปะมันไม่สามารถระบุอะไรได้ชัดเจนเห็นปะเราไม่รู้ได้ซ้ำว่าตัวนี้คือ C หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับคือมันระบุอะไรได้ไม่ชัดเจนมันตัวเล็กมันไม่ค่อยชัดเจนถ้าเปรียบเทียบว่าเราเขียนแบบนี้หรือเราเขียนแบบนี้มันค่อนข้างชัดเจนกว่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือพี่มองว่าไม่เหมาะสมเพราะไม่ค่อยชัดเจนครับ ไม่ค่อยชัดเจน โครงสร้างของเขามันไม่ค่อยเคลียร์นะครับถ้าเทียบกับแบบย่อดูแบบเคลียร์กว่าเข้าใจกว่า get กว่าครับเพราะนั้นก็ตอบไปตามนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือ 1.5 นะครับผ่านไหมนะครับค่อยๆไปลูกเพราะว่าอันนี้มันต้องเรียนในเรื่องของพันธะเคมีนะครับบทนี้จะใช้พันธะเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะตอนที่เรียนโคเวเลนซ์ฮะพันธะโคเวเลนซ์ตอนที่ฝึกเขียนโครงสร้าง
พี่กัปตันขอขัดเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าพี่กัปตันมีความลับนางฟ้ามาบอกครับทุกคน ใครที่ดาวน์โหลดเอกสารเรียนนะครับที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับน้องลองเปิดไปที่หน้าหลังสุดของเอกสารเรียนครับน้องจะได้รับส่วนลด100 บาทในการสมัครเรียนคอร์สเรียนของพี่กัปตันครับทุกคนสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนจนถึงตอนนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่กัปตันไม่มีอะไรจะให้นอกจากบัตรส่วนลดตรงนี้นะครับเพราะหวังว่าคงจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้น้องๆได้ประหยัดเงินนะครับสำหรับวันนี้พี่กัปตันขอไม่กวนและตั้งใจเรียนต่อนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
เขาให้เขียนโครงสร้างลูอิสนะคะก็คือแตกไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นทุกจุดตรงนี้จะมี C หมดเลยพี่กัปตันก็เขียน C ก่อนแล้วก็ตามด้วย O แล้วก็ตามด้วย C นะครับทีนี้ C ต้องมี4แขนใช่ไหมครับ ขาดเหลือเท่าไหร่ก็เติมไฮโดรเจนมันลงไปเลยครับทุกคน ขาดเหลือเท่าไหร่ก็เติมไฮโดรเจนลงไปหลังจากนั้นย่อใช่ไหมตัวนี้ย่อก็คือเป็น CH3O แล้วก็ CH3 ไปเห็นไหมพอย่อปุ๊บก็จะได้หน้าตาโครงสร้างเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองได้ไหมได้ไหมได้ไหมสูตรโครงสร้างนะครับนับจำนวน C นะฮะ C มี2ตัวก็เป็น C2 H มี6ตัวก็ H6 แล้วก็ O มี1ตัวก็เป็น O ก็กลายเป็น C2H6O นั่นเองครับก็ได้เป็นลักษณะแบบนี้เนาะใช่ไหม ต่อมานะฮะข้อที่ 2.2 ครับ 2.2 ก็คือตัวนี้นะฮะก็คือ CC ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเขียนเป็นเส้นก็คือมี C 2ตัวตึงๆแล้วก็ค่อยตามด้วย Cl นะฮะโครงสร้างแบบเส้นก็จะได้หน้าตาแบบนี้แต่ถ้าเป็นลิวอิสนะครับก็เป็น C C แล้วก็ตามด้วย Cl นะฮะที่เหลือก็เติมไฮโดรเจนให้ C แต่ละตัวครบ4แขนครับไฮโดรเจนให้ C แต่ละตัวครบ4แขนก็ได้ลักษณะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองเนาะอุ้ยขอโทษนะมันมี Cl 2ตัว sorry มันก็ต้องเป็น Cl 2ตัวในลักษณะแบบนี้พี่กัปตันเพิ่งเห็นเนาะมันก็จะมี Cl ตัวหนึ่งไปเกาะตรงนี้นะครับนี่นะโครงสร้างหนูก็จะได้เป็น C2 H 4 แล้วก็ Cl ห้อย2นั่นเองนะเป็น C2 H 4 แล้วตามด้วย Cl ห้อย2ครับเนาะโครงสร้างเป็นแบบนี้นะครับต่อมาข้อที่ 2.3 นะครับ 2.3 นะ 1 2 3 4 5 6 C 6 ตัว 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 นะ C 6 ตัวก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ทีนี้เขียนแบบย่อนะครับก็จะเป็น CH3 นะตัวเนี้ย CH2 ซ้ำกัน4ตัวใช่ปะก็วงเล็บ CH2 มีทั้งหมด4ตัวแล้วก็เขียน CH3 ปิดท้ายก็จะได้หน้าตาโครงสร้างเป็นแบบนี้ CH3 วงเล็บ CH2 ทั้งหมด4ตัวก็วงเล็บ4ตัวแล้วก็ CH3 ปิดท้ายทีนี้ สูตร C ก็ไปนับ C จากในนี้เอานะลูกแล้วก็นับไฮโดรเจนจากในนี้เอาก็จะได้มาเป็น C6 H14 นั่นเองฮะทุกคนนะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ก็ค่อยๆนับเอานะครับต่อมาตัวนี้ครับมี C 3 ตัวครับทุกคน1 2 3นะฮะหลังจากนั้นตัวที่ 4 จะเป็น NH2 ครับทุกคนนี่ก็ได้เป็น NH2 ในลักษณะแบบนี้นะครับต่อมา C มี 3 ตัวใช่ไหมครับก็เขียน C 3 ตัวเลย1 2 3 แล้วก็มี N ตัวสุดท้ายที่เหลือก็คือจับไฮโดรเจนให้แต่ละตัวครบจำนวนแขนตามที่เขาต้องการ N ก็ให้ครบ 3 แขนไฮโดรเจนก็ให้ครบ 4 แขนแค่นั้นเองหนูก็จะได้โครงสร้างแบบลูอิสที่สมบูรณ์แล้วนะครับไปนับ C กับนับ H มานะครับแล้วก็จะได้ออกมาเป็น C3 H9N ครับทุกคนเนี่ย 2.4 ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ C3 H9N นะครับต่อมาเป็นวงปิดนะครับวงปิดตัวนี้เนาะถ้าเขียนโครงสร้างแบบให้เห็นชัดๆก็จะเป็น C O แล้วก็ C อย่างนี้เนาะแล้วก็มี C ลงมาข้างล่างซึ่งปิดท้ายเป็น CS3 ส่วนนี้เป็น CS เฉยๆและตัวนี้ก็คือเป็น CS2 นะครับถ้าเขียนโครงสร้างแบบให้เห็นชัดเจนก็จะเป็น E ขีด C ขีด O ขีด C นะครับแล้วก็เติมไฮโดรเจนครับทุกคน เติมไฮโดรเจนชึมชึมชึม เติมไฮโดรเจนให้ C แต่ละตัวครบ 4 แขนหน้าตาโครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้นับ C นับ H นับ O ก็จะได้มาเป็น C3 H ก็ 6 ตัวแล้วก็ O อีก 1 ตัวก็เป็น C3 H 6 O นั่นเองครับจบเลยได้ปะได้ปะนะครับค่อยๆไปนะมาดูตัวต่อมาลูกมาตัวนี้ ยุบครับยุบครับขอยุบก่อนเนาะเป็น CH3 CH2 แล้วก็ตามด้วย COOH นะครับทีนี้ถ้ามาเขียนโครงสร้างก็เป็น 1 2 3 แล้วก็ double bond O และตามด้วย OH นะฮะโครงสร้างเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ 1 2 3C มี 3 ตัวเนาะก็จะได้เป็นแบบนี้นั่นเองครับทีนี้นับจำนวน C ครับ C มี 3 ตัว S มี 6 ตัวแล้วก็ O มี 2 ตัวน้องก็จะได้โครงสร้างเป็นแบบนี้นั่นเองครับจบเลย ได้ไหม ต่อไป 2.7 ครับทุกคนเราค่อยๆมาดูนะทีนี้เป็น C C นะครับเพราะนั้นพี่กัปตันเขียน C C ก่อนนะฮะถ้าวงเล็บแบบนี้แสดงว่ามันมีเชิดขึ้นตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วย CH2 ครับนี่แล้วก็ตามด้วย C แล้วก็ double bond C ในลักษณะแบบนี้เนาะทีนี้เราก็เขียนโครงสร้างให้ H ให้ C แต่ละตัวเนี่ยมี H ครบ 4 แขนนะครับนี่แล้วก็เขียนโครงสร้างสุดท้ายให้มันมี H ครบ 4 แขนนะครับ ตัวไหนไม่ครบก็เติมให้ครบครับ เราก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เนาะทีนี้เราก็ทำการเขียนเลยครับ1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5นะครับแล้วตัวนี้เป็น double bond นะครับก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็น C6H12 ครับ นี่ก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับเป็น C6 H12 ลองนับดูนะต่อมาข้อตัวนี้ครับเป็น2 2.8 เนาะ1 2 3 4 5 6อันนี้มี C 6 ตัวพี่กัปตันเขียน C 6 ตัวก่อน แล้วตัวปลายนะครับเป็นพันธะ3แล้วก็ตัวนี้เป็น C บน C ล่าง ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะทีนี้เราก็ทำการเติมไฮโดรเจนให้ C แต่ละตัวครบ4แขนครับแล้วก็เติมไปเลยนะครับ นะครับระวังแขนเกินนะครับก็คือการเติมแขนเกินก็คือ C ไปมี5แขนแบบนี้ก็จะระวังแขนเกินนะครับเขาก็จะเรียกว่าแขนเกิน ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะทีนี้ยุบครับก็จะได้เป็น CH3 CH2 แล้วก็เป็น C ใช่ป่ะแล้วตัวเนี้ยมันจะตบลงมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะตบมาที่ main chain เนาะเราก็ตบมาเป็นวงเล็บ CH3 เนี่ยจำนวน2ตัวนะครับก็คือมีบนกับมีล่างแล้วก็ CH2 แล้วก็ C triple แล้วก็ CH ครับ เหยียบย่อน้องก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับทีนี้นับ C เนาะก็จะได้เป็น C8 H14 ครับทุกคนพี่นับแล้วนะลองนับดูนะลูกจะต้องได้แบบนี้ต่อมามาดูแบบวงกันบ้างนะครับแบบวงนะครับยุบก่อนเนาะก็คือเป็น C double bond O นะถ้ายุบก็คือได้แบบนี้เนาะตัวนี้ก็คือเป็น CH2 อันนี้ก็คือเป็น NH ตัวนี้ก็เป็น CH2 ตัวนี้ก็เป็น CH2 แล้วก็ปิดวงในลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเรามาเขียนโครงสร้างก็จะเริ่มมาแบบนี้ตึชตึช อันนี้เป็น N นะฮะ NH ตัวนี้ก็คือเป็นวงปิดปุ๊บแล้วตัวนี้เป็น double bond O นะครับโครงสร้างแบบเส้นน้องจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับทีนี้นับ C ครับก็จะได้ออกมาเป็น C 1 2 3 4 C 4 ตัวครับ H 2 3 6 7 ตัวแล้วก็ N อีก 1 ตัวแล้วก็ O อีก 1 ตัวก็จะได้สูตรเป็นแบบนี้ครับ C4H7NO นั่นเองครับผ่านไหมได้เนาะต่อมา 2.10 ครับทุกคนมาดู 2.10 กัน 2.10 เป็น C triple C ใช่ปะก็เขียน C ก่อน 3 อันเติบแล้วก็มีน้อง Cl มา 1 ตัวนะครับแล้วก็ตามด้วย C นะฮะแล้วก็ที่ H ขีดข้างบน แล้วก็มี CH3 นะฮะ กี่ตัวลูก CH3 ตัวเดียวนะฮะแล้วตามด้วย C double bond O นะฮะแล้วตามด้วย CH3 อีกทีหนึ่งนะฮะ นี่แบบ Lewis ก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนถ้าแบบตรงๆนะครับก็จะเป็นพันธะ3ขีด Cl ขีด C sorry นะ C นะ แล้วก็มี CH3 ขึ้นไปข้างบนนะฮะตัวหนึ่ง แล้วก็ ลงมาข้างล่างตัวหนึ่งแล้วก็ลงมาตัวนี้ อันนี้ก็เป็น double bond O โครงสร้างแบบเส้นน้องจะได้หน้าตาแบบนี้ นะครับ พันธะสามมันหักมุมไม่ได้อันนี้เราต้องรู้เนาะเขียนย่อนะครับก็คือมี C 6ตัว S 7ตัวแล้วก็ O 1ตัว Cl 1ตัวนะครับสูตรโครงสร้างน้องก็จะได้เป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะสูตรเคมีน้องก็จะได้เป็นแบบนี้นั่นเองครับ ผ่านไหม นะครับอันนี้ต้องเกิดจากการฝึกนะครับน้องต้องไปฝึกเขียนโครงสร้างนะครับพี่กัปตันมาเจอแล้วเนาะก็ต้องฝึกการเขียนโครงสร้าง ให้ได้มากๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องฝึกอย่างเดียวเลยนะครับผมอ่ะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็จบแล้วนะฮะสำหรับเนื้อหาในส่วนนี้เนาะก็อย่าลืมกลับไปฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับใน EP นี้ก็คงจบเท่านี้เนาะสำหรับแบบฝึกหัด 12.1 อันนี้ก็เป็น Special for you นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่เนี่ยคิดว่าน้องน่าจะเป็นม.6 กันนะฮะพี่ก็เลยไม่มีอะไรจะให้ในฐานะที่น้องตั้งใจเรียนนะครับก็ขอมอบเป็นบัตรส่วนลด100 บาทให้กันละกันนะฮะสำหรับเฉพาะคอร์สม.6 เทอม1+2นะครับผมก็ ขั้นตอนการใช้ส่วนลดนี้ก็สามารถถ่ายรูปสำหรับบัตรส่วนลดนี้ครับส่งไปที่ inbox หน้าเพจเคมีเคนะครับได้เลยนะครับแล้วก็แจ้งได้เลยว่าหนูอยากได้ลดส่วนไหนอะไรยังไงนะฮะหนูก็แจ้งได้เลยนะครับแต่น้องต้องดาวน์โหลดเอกสารนี้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ก่อนเนาะถึงน้องถึงจะแคปนะไอเขาเรียกอะไรนะน้องถึงจะได้ไอตัวคูปองส่วนลดตัวนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ให้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนละกันเพราะนั้นก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะฮะฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับแล้วรับรองน้องจะเก่งขึ้นทุกวันแน่นอนลูกโอเคปะเพราะนั้นสำหรับ EP นี้ก็คงจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัปตันด้วยนะครับพี่กัปตันจะได้มีแรงในการทำคลิปเฉลยแบบนี้มาให้น้องๆด้วยเสมอๆนะครับผมก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะฮะสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ